อ่านักเรียนทุกคนนั่งคุกเข่า
นั่งคุกเข่านะครับ
ตรงหน้าแม่แล้วก็มีดอกมะลินะคะ ให้นักเรียนเตรียมยื่นดอกมะลินะคะปักไว้ที่อกแม่นะเสร็จแล้วก็ นักเรียนทุกคนและคุณแม่นะคะทุกท่านนะคะตั้งตารอคอยมานานนะคะ อ่าแล้วก็ นักเรียนก็ได้ถึงวันนี้แล้วนะอ้าวแสดงความในใจนะแล้วก็สัญญากันไว้นะว่าจะทำความดีเพื่อแม่อย่างไรเหมือนกับนักเรียนแข่งขันนะคะเขียนจดหมายถึงแม่นะมีความในใจนะท่านผู้ปกครองท่านใดยังไม่ได้ไปอ่านดูนะคะความในใจของเด็กๆนะคะที่พูดถึงคุณแม่ก็อย่างไรบ้างก็ลองไปอ่านดูนะคะ ขออภัยคุณแม่กันนะคะแล้วก็สัญญาว่าต่อไปนี้หนูจะเป็นเด็กดีเหมือนกับเพลงที่ว่าใช่ไหมคะที่นักเรียนร้องแล้วก็เพลงค่าน้ำนมนะคะ การเกิดมาเป็นคนนั้นนะคะหรือเป็นมนุษย์นั้นเป็นเรื่องที่ยากนะคะ เพราะว่าใครที่เกิดมาเป็นคนนั้นต้องสะสมบุญนะคะถึงจะได้เกิดมาเป็นคนแต่คนที่เกิดมาเป็นแม่ยากยิ่งกว่าอีกนะคะ พระคุณแม่เลิศฟ้ามหาสมุทร พระคุณแม่สูงสุดมหาศาล พระคุณแม่เลิศ นะคุณหลานมานั่งตรงนี้กันลูก อ่าไม่มีใครรักเราเท่าแม่นะ รักอันบริสุทธิ์รักอันยิ่งใหญ่ เหมือนกับวันแม่วันนี้ดอกไม้นะที่เป็นสัญลักษณ์วันแม่ก็คือดอกมะลิ ดอกมะลิมีสีขาวบริสุทธิ์แล้วก็หอมอบอวลนะเป็นความรักที่บริสุทธิ์ หาสิ่งอื่นใดมาเปรียบเทียบความรักของแม่นั้นไม่มีนะคะ ถ้ารักวัวต้องขยันหมั่นให้สูง ถ้ารักลูกต้องสอนก่อนโตใหญ่ ให้ลูกมีคุณธรรมประจำใจ ให้พึ่งได้ในครอบครัวทั่วสังคม อันนี้นะคะคุณแม่ก็จะหวังพึ่ง ตก อ่าปรบมือสามครั้งเลยนะ หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม เอาใหม่อ่าภาษาสวย เอาใหม่ตบมือพร้อมกันดังๆหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคไหม เอามาส่งไปหนึ่ง อ้าวพร้อมแล้วเตรียมถุงเลยคุณครูแจกแล้วลูก เอาส่งไปลูกส่งไปคนละซองค่ะให้นักเรียนแจกเองมี เออนั่นแหละมีแล้วแต่มีไหมลูก ส่งไปเลยลูกส่งไป อ้าว อ่ารอบแรกซองละห้าบาทใช่หรือเปล่าใช่ห้าบาทเลย อ่านี่ไม่มีถุงอันนี้ขอยืมขอยืมบางคนไม่ได้ถุงขออนุญาตค่ะอ้าวใครไม่ได้ถุงยกมือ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  ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหาให้ใหม่อันนี้เดี๋ยวขอคุณครูแต่ถุง ขอถุงค่ะไหนไหนไหนก็ได้แล้วไหม อ๋อได้แล้วยังไงยังไม่ได้เอาไปนะ อ้าวใครยังไม่มีขอขอถุงค่ะ อายกมือ เอาตามลำดับ เอาพวกเลยมานี่ไง นี่